โอ้ ขึ้นสูงเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่าแต่เราจะขึ้นไปนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาก็ลุกต่อนะครับ เสียที่คุ้นเคยนะครับถ้าอยู่ติดชายแดนก็จะได้ยินบ่อย อันนี้ถ้าเขาบอกว่าถ้าไม่มีบูคุงจะยกไม่ขึ้นนะครับ ไม่ได้ โอ้
นี่
กลับนาสถานที่เราจะกลับฝั่งประเทศไทยแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ฝั่งพม่านะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้จะข้ามไป ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะครับ
บ้า ได้อะ ได้อะ
ก็ไปกันแล้วนะครับ
ได้
ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ขั้นเรือไปแล้วนะครับ โอ้ยเราเตะฮะ กลับฝั่งพม่านะครับ
แค่ไหนกูด้วยได้
แล้วก็มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นไปโชว์วิว ขึ้นไปโชว์วิวฝั่งรัฐกะเหรี่ยงนะครับ
แล้วก็เสีย
มีเรือเยอะนะครับ ก็ครั้งแรกที่ได้มารัฐกะเหรี่ยงนะครับ ก็ไม่เคยมานะครับ ไม่รู้ว่าฝั่งนี้จะเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วนั่งเรือมาจาก แม่น้ำเมยนะครับ ไปแล้ว นี่ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีคนรู้จักนะครับมามั่วนะครับ
นี่กูรู้จัก
ก็จะมีผู้นาทาง
กูชาติไม่รู้นะ
วันนี้ครั้งที่หนึ่งวันนะครับ ก็จะเดินเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ
เออมาใส่ครับ
ก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านชื่ออะไร
เรียนน้อยแต่มีเยอะนะเรียน
ฝ่ารัฐกะเหรี่ยงนะจะอยู่เขตชายแดนไทยเมียนมานะครับ
เออเรียนเนี่ยเรียน
อันนี้ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก
เรียน
เดินเข้าไปในหมู่บ้านก็ประมาณนี้นะครับ รถก็จะป้ายประมาณนี้นะครับ อันนี้คือฝ่ารัฐกะเหรี่ยงนะครับ ประเทศ ประเทศพม่านะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นเขตรัฐกะเหรี่ยง ก็ไม่เคยมานะครับ ก็อยากจะมาเที่ยวดูว่า ที่นี่สถานการณ์เป็นไงบ้าง ก็จะเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ ประเทศไทยก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็จะมีเจดีย์ไอเขตกั้งแม่น้ำเมยอยู่ตรงนี้นะครับเขตกั้งระหว่าง ไทยเมียนมา วันนี้เราก็โผล่มาในรัฐกะเหรี่ยงวันหนึ่งนะครับ เขต ชายแดนไทยเมียนมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเหยียบกันระเบิดหรือเปล่าต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ ก็จะมีผู้นาทางครับ ระหว่างเดิน ระหว่างเดินทางนะครับ ก็จะไม่ได้เอาลูกมาต้องเดินขาไป ไม่รู้ว่าเราจะถูกซุ่งยีหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้เถื่อนนะครับ ที่ออกข่าวมีการสู้รบบ่อยแล้วตอนเดินอย่างระมัดระวังนะครับ อันนี้เรามานอกเขตวันหนึ่ง ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะครับ เราก็เดิน ระหว่างทางก็จะเจอป้ายนะครับ ป้ายนี้ก็ไม่รู้เขียนว่าอะไร น่าจะเป็นค่ายทหารนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวหนังสือ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเรา อ่าไม่รู้เรื่องนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ เขาน่าจะเพิ่งสร้าง ยังไม่เสร็จ ผู้นาพามั่วนะครับบอกว่าสร้างเสร็จแล้วสถานที่สวยมาก ว่าเขตรัฐกะเหรี่ยงไทยพม่า ไอ้คนที่ใส่เสื้อดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งตรงนี้แหละครับจะเร่งแม่งเลยนะครับนอกจากข้าพูดไม่ตรง ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เจอเริงอยู่นะฮะก็ไม่ได้ บ้านนอกอะไรมากมายนะครับ แวะชมบรรยากาศไปก่อน ไม่รู้ว่าจะเข้าไปข้างในได้หรือเปล่านะเขาเพิ่งสร้างมา น่าจะสร้างใหม่ อันนี้เข้าได้ไหมเออ ก็จะไปแล้วนะถ้าเข้ามาอยู่ขนาดนั้น เขาเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ยังไม่เสร็จ ก็จะเดินเข้าไปใน เจดีย์กลับไปกลับไหว้พระก่อนนะครับ โอ้เสียงที่คุ้นเคยนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่คุ้นเคยนะครับหลายๆคนถ้าอยู่ ติดชายแดนมันจะได้ยินบ่อยนะครับ
เลบาร์
นะ เขาฟังยากาศ น่าจะสร้าง งบประมาณเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราของไหว้พระนะครับไหว้พระก่อนนะครับ ของฝาก ก็ไหว้พระเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรับชมไอ้ข้างหลังบ้าง
อะไรเด้อ
เสียที่คุ้นเคยนะครับ ถ้าอยู่ติดชายแดนก็จะได้ยินบ่อย อันนี้ถ้าเขาบอกว่าถ้าไม่มีบูคุงจะยกไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะยกดูนะครับ สองลูกยกยกทีเดียวนะครับ
มวยจัด ไม่ยังไงไม่ได้
ระเบิดหรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้แสดงว่ามีบูคุงอยู่
ข้อไหนเยอะเลย
อันนี้นะครับ
หนักเบา
อันนั้นแล้วก็
<laughs>
หนักอันนั้น
ก็หนักอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยที่เรามีบูคุงเลยยกได้นะครับ ถ้าคนที่ไม่มีบูคุงอาจจะยกไม่ได้นะครับ เฮ้ยมึงลองมายกดูดิ
ไป
อันนี้น่าจะทำบักมาเยอะ ยังไงก็ยกไม่ได้แล้วล่ะ
<laughs>
อ๋อยกขึ้นเฉยนะครับ ก็คิดว่ายกไม่ได้
โอ้นี่ไม่ได้
นี่ว่า
โอ้
คนทำบักจะยกไม่ขึ้นนะครับ ยกได้เฉพาะคนที่มีบูคุงนะครับ ถ้าทางบากเยอะมันจะยกไม่ขึ้น อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้นะครับ ค่อนข้างสูงยาวทีเดียว
ต้นไม้ตะเคียนแกะสลักเป็นพระพุทธรูป
อ๋อ ตรงไม้ไม้ตะเคียง แต่เขาแกะออกมาเป็นภาพพระพุทธรูป ก็ประมาณนี้นะครับ
โมเลยมาเนี่ย
เข้ามาข้างในก็ประมาณนี้นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ตะเคียนเขาสร้างไปไอ เขาสร้างไปลูกผ้าพระพุทธรูปอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ครับ ไม้ตะเคียนสูงทีเดียวนะครับ ใหญ่ด้วยนะครับ ก็จะมีแอคท่าถ่ายรูปอยู่นะครับ
ไม่ได้มาไม่ได้
บอกว่า ไอ้มุงไม่สวยหรือว่าคงไม่หล่อก็ไม่รู้นะเพราะว่าถ้าถ่ายออกมาหน้าตามันจะไม่เข้ากับกล้องนะครับ น่าจะไม่เกี่ยวกล้องนะเกี่ยวที่หน้าตาด้วยนะครับดูนะครับ อ่ากระยิมจากการถ่ายรูปไอ้ถ่ายบัตรประชาชนยืนตรงด้วยนะครับ ถ้าถ่ายบัตรประชาชนก็ไปยืนตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาไหว้พระเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่รู้จะร้องอะไรนะหน่าน่ารักมากนะครับ ก่อนกลับก็ต้องกลับลาสถานที่ก่อนนะครับ ก็จะไหว้พระ กลับลาสถานที่เราจะกลับฝั่งประเทศไทยแล้วนะ ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งพม่านะครับ เดี๋ยวเรากลับลาสถานที่ก่อนนะครับ ก็จะเข้าไปไหว้พระเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับเลยนะครับ ก็จะเดินขึ้นตรงนี้มีบันไดหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับไม่รู้ว่าจะเดินขึ้นไปได้หรือเปล่า มาแต่แถวนี้ไม่มีชาวบ้านอยู่นะครับ น่าจะขึ้นได้โดยที่ต้องน้ำหนักต้องเบาด้วยนะครับ โอ้ ขึ้นสูงเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นหรือเปล่าแต่เราจะขึ้นไปนะครับ ก็เดินขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะให้ขึ้นไปหรือเปล่า เหมือนมาทักก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับ ที่อาจจะมาแวะชมบรรยากาศที่ไหนได้ พามาทักก่อสร้างเฉย โอ้ต้องค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับเพราะว่า เขาตีด้วยตะปูอย่างหนักนะครับ ไปแล้วนะครับ ก็เดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เขาจะสร้างเจดีย์หรือว่าสร้างอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพื่อนบอกว่าจะพาเที่ยวเมืองมาพาทางก่อสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นมาหรือเปล่า แต่เราขึ้นมาละ มานอกเขตอาณาจักรด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขตรัฐกะเหรี่ยงนะครับ ภูเขาสูงๆลูกนู้นไออยู่ฝั่งนู้นมองใกล้ๆแต่มาถึงนี่ยังมองไปไกลอยู่นะครับน่าค่อนข้างที่จะเดินไปไกลอยู่นะครับ ที่เราแวะโชว์เมื่อกี้ก็ข้างล่างนี้ครับ ที่เราไว้พาเมื่อกี้ก็ข้างล่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้ว
อ่าไม่ดูไว้ไหนมองเลย
ข้างล่างก็ประมาณนี้นะที่เราลงไปเมื่อกี้ ก็จะขึ้นไปต่อฝั่งนี้ก็ไม่เคยมา มีสะพานขึ้นไปสูงอยู่นะครับ ต้องเดินขึ้นอย่างระมัดระวังนะครับ ไม่งั้นไข่แตกอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ โอ้อันนี้ค่อนข้างสูง ขึ้นไปแล้วนะครับ มันน่าน่าจะรักน้ำหนัก เยอะได้อยู่ เพราะว่าเราก็ไม่น้ำหนักก็ไม่เยอะเท่าไหร่แปดสิบบวกนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปต่อข้างบนนู่นนะครับ เพื่อนเขาขึ้นไปรอข้างบนแล้วนะครับ ไปแล้ว เขาน่าจะตีตะปูยาหนาถ้าตีตะปูไม่ดีนี่ สามารถล่วงได้ ไปแล้วโอ้ตรงนี้สถานที่สวยกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปแล้ว
พออยู่หรออีกเลย เอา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 
มาถึงแล้วนะครับก็คือมาถึงแล้วนะครับ
แม่ดูได้ปะตาปาว่าเป็นยัง
ว่ามาโชว์วิว พามาโชว์วิวไอ สถานที่ก่อสร้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ ก็บอกว่าจะพามาเที่ยวไอ โชว์วิวที่ไหนได้พามาทำก่อสร้างเฉยครับ สักพักหนึ่งต้องแบกปูแบกทรายขึ้นมาเขาบอกนี่เนี่ยเพื่อที่เอาไปสร้างแบบปูสมัยคัดปูนุ่งนะครับ เขาแค่พามาชมแบบว่าสถานที่ที่เราจะรับเหมานะครับตอนนี้อาจจะกลายเป็นผู้รับเหมาก็ได้นะครับ อันนี้คือว่าจะทำสียังไม่ละเอียด สักพักอาจจะแบกปูแบกทรายมาทางไม้นะครับ ตอนนี้กลายเป็น ไอ้ผู้รับเหมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะรับเหมานี่ให้หมดเลย บอกว่าจะพามาโชว์วิวที่ไหนได้พามารับเหมาเฉย
ใช่รู้หรอครับ
ဒီတော့လည်း
แต่ว่ามาต่อเสาเนี่ย
เออแกะสลักสุดยอด
เรียกว่าอะไรเลย อันนี้ก็จะต่อเสาขึ้นไปนะครับ ก็มาดูสถานที่ไว้ก็จะต่อเสาขึ้นไปแล้วก็เอา ไอ้เพดานลงฝั่งนู้น เพื่อที่ไม่ให้ฝนตกเปียกขั้นตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาทางใหม่ ก็จะเตียเสาไว้เยอะอยู่นะครับ
เออเลยแต่ว่าเราสอนเออแต่เนี่ยปลูกผักดี ธรรมชาติเนี่ย ปลูกผักได้หนึ่ง
มาเลสโก้ไปดูต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ว่าจะพามาชมไอ้วิว
จ้า
วิวสวยสถานที่อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ไหนได้อยากกลับมาทาก่อสร้างนะครับ เหมือนช่างไอ้รับเหมาอะไรสักอย่างหนึ่งนี้นะครับ ก็ต้องลงบันไดต่อนะครับ ไม่น่าขึ้นมานะขึ้นมาแล้วก็ลงต่อ เดี๋ยวโดดลงไปเลยนะครับ
那现在你也要带有点。
ลงไปแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาก็ลงต่อนะครับ บันไดนี้ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับเป็นบันไดธรรมชาตินะครับ โดยที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองนะครับ เขาไม่ได้ปูสเมขึ้นมานะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ
เดินได้ห้ากิโลอ่ะ
แล้ว
เรามาถึงแล้วนะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นไหมพระเอกมันลีลานะครับ
อันนี้ไม่ใช่นะการแสดงนะครับ ยังไม่ใช่นะ อย่าเป๊การแสดงนะยังไม่ใช่นะ เฮ้ยอันนี้ก็การแสดงนะครับอันนี้คือยังไม่ยังไม่ล่วงยังไม่ล่วง ก็เดินอย่างระมัดระวังทีเดียวนะครับ ไปแล้วกลับกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเจดีย์เก่านะครับ ก็จะมานอกสถานที่ก็ให้เกียรติสถานที่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นไปไหว้พระเหมือนเดิม เป็นเจดีย์เก่า ก็จะขึ้นไปไหว้พระนะครับ ถ้าไปฝั่งรัฐกะเหรี่ยงหรือฝั่งพม่าก็ เจดีย์ก็จะมี ตัวหนังสือนี้นะครับ ก็สัญลักษณ์ของประเทศก็ว่าได้นะครับ ถ้าไปฝั่งประเทศไทยก็จะมีภาษาไทยนะครับ มันก็ไม่ไม่ไม่ไกลจาก ประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนู้นก็จะไปฝั่งประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นอำเภอก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีตัวเมืองอยู่หน่อยหนึ่ง
ดูได้วันไปเดี๋ยวโอ้ก็ได้เลย
อันนี้ก็จะมีแม่น้ำมวยกั้ง
ตัวตึงเลิกไปเยอะเลย
เดี๋ยวเราจะกลับ กลับฝั่งประเทศไทยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะกลับข้ามฟากแล้วนะครับ ก็จะนั่งเรือข้ามฝั่งนู้นและฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะกลับฝั่งไทยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านเรือ
ดูกันไม่เลย
ท่านเรือก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นท่านเรือฝั่งประเทศไทย เราก็จะขึ้นเรือแล้วนะครับ เรือก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ก่อนใช่ก่อนแล้วจะ
ก็จะนั่งเรือกลับฝั่งนู้นแล้วนะครับ
อ่ะกี่แล้ว
ขึ้นเรือเลยนะครับ เราก็จะขึ้นเรือเลยนะครับ เฮ้ยเรือโยกไปโยกมาเปล่า
ขอเรื่องนี้ก่อน นี่เลย
ขึ้นเรือกลับฝั่งนู้นแล้วนะครับ โอ้ต้องนั่งอย่างระมัดระวังทีเดียวนะครับ
ใช่
แล้ว
ไม่ไม่
เต้นตัวนะวะเนี่ยอันนี้นะนั่งในเรือนะครับก็จะกลับฝั่งประเทศไทยนะครับ นั่งเรือแล้วนะครับ ครั้งแรกที่นั่งเรือนะ เรือก็จะโยกไปโยกมาค่อนข้างหวาดเสียวทีเดียวนะครับ ไป เรือออกตัวแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ก็จะมีป้าเขาขับเรือ ไปแล้ว บรรยากาศค่อนข้างสวยนะครับ เรือแล่นไปแล้ว สวัสดีประเทศไทยแล้วก็จะกลับฝั่งประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลงเจดีย์นะครับ ถือว่านั่งเรือเร่งหนึ่งบัง ลงเย็นมากนะครับ แล้ว ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเขตประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่แม่น้ำเมยพอดีแล้ว ตอนนี้ก็ เขตป่ารักเรียก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีโธชาติโธชาติไทยอยู่นู่นนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนั่งเรือด้วยนะครับชาวบ้านนี้น่าจะกลับข้ามฝั่งนะ มีผู้สาวด้วย แล้วเรือค่อนข้างแรงนะครับ มาเร็ว ใกล้ถึงแล้วนะครับ ป้าก็ขับเรือนิ่งมากนะครับ น่าจะคุ้นเคยบ่อยนะครับ ที่เรานั่งหวาดเสียวทีเดียวนะครับ มาใกล้ถึงแล้ว ต้องเดินขึ้นไปแล้วนะครับถึงแล้ว ก็ถึงแล้วนะครับ ก็จะกลับขึ้นไป
กว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝั่งประเทศไทยแล้วนะครับ
คือหาขึ้นมาแล้ว
บ๊ายบายกลับแล้ว
อืม เนี่ยกว่าแล้ว
คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เออบ้ากว่า